คุยกันเบิ่งเนาะ
เห็ดทางไปแห่ง
นี่
เออบอกคุยแล้วดิ
นี่จ้านี่จ้า
โอ้ยพี่
ปวดโอ้ย
นะเด้อนะ
ฝีมือ นิ่มๆโอ้ยโอ้ยป่าโอ้โห ภูมิใจขนาดโอ้ย สวัสดีครับเทพอีหลีครับมื้อนี้สิพามา สูบปลาครับมื้อนี้สูบหนอง สูบหนองคุกกุนมื้อนี้ เดี๋ยวพามากินปลาครับ เดี๋ยวไปทางในเลยตอนนี้ตาอ้อกำลังสูบปลาแล้ว
มีซอและมีอันเชือก
ขึ้นมาแม่ เฮ้
เอาเชือกไอ้ ต้องมีเชือกอยู่มาเป็นระยะ
โอ้ดังไฟละ มาเห็ดสั่งอันนี้ นี่สแตมป่าดังไฟละ ป่า เดี๋ยวสุใกล้หักเลยดิ นี่ เป็นอะไรเด้อคือเหรอ
อยู่ดอกมันขาดจะดู จะดูเปื่อย ปลาซิวครับ
อ่านจนได้แล้วนะฮะ
ในตัวหนึ่งเลยเนี่ย
อ่านได้ตัวหนึ่งแล้ว คืออยู่คืออยู่ คืออยู่อ่ะ
ป้าเลือเสือ
พี่เนาะเนาะจะดุ้งแล้ว
ลุงเปล่า
ฮะ
แม่เขาเอาเสือกูเจ้านะ บอกบอกหนาว
เดี๋ยวถ่ายจักหน่อย
ชุดเปื่อยมันแล้ว ไม่เปลี่ยนจะดูมาแล้ว เอาเขาเอาหน้าที่เอามาหา
กำลังสูบ
ดีดอนวะ เลี้ยงจักว่าแหง
ได้ที่เป็นเห็ดเพียงอะไร
เก็บผักขี้โคมไว้ค่ะแกงสับปะคอ
โอ้
สูบได้ละแกงสับปะคอเลยนี่
เป็นตะมีว่ะปะโก
มีสิ
มันต้องมีเนาะ
อีแล้วนี่ยังจนว่าปะคอ
เออ
ปลากั้งกระตรงครับ
<laughs> ได้ปลาข้อได้ปลากางแล้ว
ปลาข้างกับฟัง
เอาบาทนี้เปลี่ยนเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนอาวุธแล้วเปลี่ยนอาวุธแล้ว
มันเอาวุธแล้วบัดนี้
นี่
ทูนน่ะนี่มัน
อ๋อ ป้าผู้ผู้จะดองหื่นผู้ดอกผู้ดอกป้าด้านน่ะ ผู้
มาพี่มาแดดแดดได้ประคอ
อะดีอะดีอะดีได้ปลาข้อแล้ว
เอา
ได้ปลาข้อแล้วเอายัง
ถุงมาใส่
ใส่ใส่ใส่
นี่นี่นี่
โอ้ โอ้ยป่ะ
ถุงน้อยแท้
เออนะ
เอาจะก่อนวันนี้
เอาสักก่อน โอ้นี่ ว่าได้ปลาข้อแล้วบาดนี้โอ้ได้แกง
ช็อตแล้วได้ช็อต
ได้แกงใส่ผักชีขมเลยเนาะ
เออโอ้คนให้มาจากแกง
เออ
ฮะเอาไหม
ฮะ
เอาในแม่
เอาหน่ะแม่เอาหน่ะแม่ใส่ เออเอาปลาคอเอา
เอาแล้ว
โอเค นี่นี่ ได้แล้วครับปลาคอครับ ได้ปลาคอแกงใส่ผักชีขมเยอะถีบแล้วหู นั่นนะจีบผักชีขมไปถ่าแล้ว
มากองไฟแล้วก็ได้กองไฟแล้ว
ไปแล้วไปเลยท่าน
ไอ้
ป่าไปแล้วไปแล้ว
ป่าพูดเท่ๆ ไม่ยัง
ครบ
เออนั่นแหละ
เออ
มันจะคอดพีดแล้วแล้ว
บามารีอยู่นะฮันเลย
เขาบอกคุณกบก็ขยายขยายไปเสีย
เก็บหอยเก็บหยังถ่าแล้ว
เก็บน้ำแคบ
แม่ข้าวสารนี่ลายขนาดนี้
นี่ลายอะไร
โอ้ เริ่มได้แม่ข้าวสาร
นี่กบ
โอ้ปะ
แล้วที่ว่าเป๊กกันหนาแท้ เออ เอาแต่น้ำแคมยันมันเป็นข้อยันมันมาบด
คอยเล้มไปเนาะข้างๆก่อนเนาะ
เออเล็บเอาน้ำแคม
เราได้ไหมหอยนี่
เออ
นี่ดิ
เดี๋ยวคอยจับกองไว้นะ บ่ อุ้ย
เก็บเอา
แต่แต่เขาอัน เอา ได้แล้ว
ป่าปลาเค็งปลาเค็ง
น่ะล็อกอันนั้นละลายอยู่ โดนไกลๆจะดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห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  นี่ดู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 
มันมาจับเสือเดียว
อันนี้ตัวหนึ่งเด่นนี่ โอ้ยมันก็หลบซ่อนอยู่ดิวะ
แค่กระโปรง
ไม่อย่างกันนี่ โอ้ อ่ะแกส่งมันคนบึกนี่
เออ
โอ้ย
มามาแก้ส่งแก้เสือ
อาแกส่งมันคนบึกนี่เนี่ย
เอาบ่ให้เลยแตก
แหลปลาเค็ง
บ่ให้แตกตัวมันเลยฮะแต่ตัว
มึงปะ โอ้ย
ปลาข้อลายโตแล้วเพิ่น อืม ไปเราจะขึ้นไปนั่งกับผู้ใหญ่
จับปลาดุก
มันไปใส่แล้ว
จับเลย
บ่นไปแล้วอืม
ไปเลย
ปลาดุกหลาย
มามานั่งแดงมานี่
แต่ละปลาดุก
โอ้นี่ปลาเค็ง ปลาเค็งปลากระเดิดปลากระเดิดนี่นะ
ไปเอาหัวขึ้นไปเอาไปเอา
ปลาเดิดปลากาเนาะมันปลากระเดิด
จะลงไป
ปลาข้อก่อนปลาข้อก่อนปลาข้อนั่นนี่นี่นี่
พี่เจ้ามาอยู่ที่นี่
ปลาข้อนี่ปลาข้อนี่ ถือซะก่อนถือซะก่อนเอาปลาข้อก่อน
เอาถุงแยงออกมาอีกแล้ว
เอาลุงแยกอันนี้แผนกแผนก
เตรียมลุงแยงไหม
ถุงนะคะ
เตรียมถุงแยงเพื่อน
กดดันหอยขนาด
เอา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 
เดี๋ยวเอาทางนี้ก่อน
เอาอันนี้ก่อน
เอาเพื่อนก่อน
เอานี่ก่อนได้หอนี่นะไปเอาคนนี้
เฮ้ยเฮ้ยโซ่ก่อนโซ่ก่อน โอ้ย ว้าวอีโป้
โซ่ของกัน
เอาคนกันก่อน
โอ้ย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 
ตัวใหญ่อะนะ
บ้าบ้ามาได้เอาเอาจะลูกเขาไปแค่เพื่อน ญาติเราเพื่อนเรา เอา สาม
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
โอ้ยเต้มึง
ไป ได้มากิโล โอ้ย
บางหากิโลยัง
ใส่ใส่ใส่
กิโล
เอ๊
กิโลบ้านนี่
โอ้เต็มหมดเลยขี้ตม โอ้ย
บ่บ่ไปเอา
เอ๊ เอ๊ ยังอยู่ยังอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังอีกยังอีกยังไม่หมด
สาระเอาปลาค้างตื่น
นี่ไงนี่ไงตัวมันนี่เต็มนี่เหยียบ
นี่ฮะ
อ้า
ไปแล้ว ลูกเด้อวางวางวางอย่ามาลูกเด้อ
ปลาดุกเหรอ
ปลาคอ
อย่าอย่า
ปลาข้อปลาข้อพิสูจน์แล้วก็ได้เบิ่งแล้ว
ปลาดุกอย่าย้ายเอาปลา
นี่ เอ๊ เอ๊
เดี๋ยวเราอาทิตย์
เรียบร้อยครับไปได้ไปได้ปลาคอได้ปลาคอใหญ่
ถุงเวียน
เอ๊โอ้เว้นเลอะเว้น เว้นเปื้อนไปเลย ฮะ โอ้ บ่อนี่บ่อนี้บ่อนี้บ่อนี้น่าจะเบิดแล้ว น่าจะเบิดแล้วบ่อนี้นี่ปลาเข่งเลย เอาบ่ได้ นี่ นี่
จับเสือมือ
นี่ ไป ประสูตรลายขนาด
สูบกับปลา ปีนี้เด้อปลาทลายเนาะ ว่าเป็นปลาน้ำปลาย ปลาบ่ฮอนปลาบ่
ปลา
สง สงสัยมันมีอันนี้หลาย
เออ
มันมีกระเซิบอันนี้นะ
ไปเบิ่งช่างต้นก่อน
เป็นคนสูบชอบใจ
เดี๋ยวไปดูช่างต้อนก่อนครับไปเบิ่งช่างต้อนแล้ว เราปลาโอ้โหเอาก็บ่ทันเอาก็บ่เบิดโอ้ ปลาเข็งปลาเข็ง อ๋อ
มันจบ
พอแล้วแปลงน้ำมันนี่ดิเลย
เฮ้ยมาพี่มาพี่น้ำคอยนี่
โอ้โห ร้อนโซนร้อนอยู่
โอ้โห จนนั้นเซ็ตแล้ว จนได้เดี้ยงแล้วโอ้ยโอ้
โอ้ยไง
ปะคอนี่ปะคอนี่
จับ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 
ไปคนบ่มีฝีมือบอก
จับ หันหน้าไปทางใดหันหลังไปทางใดนี่
อยู่ในไทยอยู่ในไทย
อยู่ข้างตีนนะอยู่ข้างในนายเดเดเด
นี่หัวเลยนี่หัวเลยนี่หัวเลยนี่
ว้าวไฟ
เออ
โอ้ย
เฮ้
พลาดแล้ว โอ้ยบ่ได้ครับโอ้
นี่นี่มันอยู่ไหน
ไม่ยังไม่ยัง
นี่นี่ปากก็
ใส่ใส่
นี่นี่
เออบ่บ่ดู
อะไรสักโต
บ่ได้จากตู้นี่ โอ้บ่ได้แท้วะ มือเดียวเว้ย นี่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 
ปลาเก่ง
นี่นี่ ได้เลยนี่นี่ ได้เลยนี่ โอ้ได้แต่ปลาคอน้อยเว้ยบ่มีฝีมือวะ
นี่แหละค่ะ
มีฝีมือบ่ นี่ตะเพียนหรือเปล่านี่ นี่
อยู่จังมั่งไว้ตั้งเอามัด
เอ้ยอุ๊บอุ๊บนี่
เอ๊ะ
นี่ เอาสั่งต้น
ป่าระวังเด้อป่าสะแงงลายขนาดนี้เนาะ
อ้อ โอ้มันมาโคนเลยนี่นี่ปลา
มันจะแงะโตเขาเนี่ย
ระวังบัดย่าง
โอ้ยพี่ผู้บอนบุบุบีบีอยู่
ข้างหลัง
บอนบุบีบีบี โอ้
พอแล้วพอแล้ว
ไอ้อ้าว <laughs> เฮ้ย ไอ้
มันมีหลายโตค่ะเดี๋ยวนี้ หรอ เต้มันจะตีไปไกลตัด บ้านนี้มันรอดมันหมดนี่
พอดีแม่นแต่ว่าปลาโดอีนี้แล้วนะ
มันมันคือยังเนาะปลาหมือนี้ปลาโดโยคันมีปลาโดสิมันก็บ่มีละกุ้งปลาแอกเลย
พอดีนะฮะแม่นเหรอ
ค้างกูก็บ่ได้เอาอันขาวๆนั่นนะ
นี่ฮี
เอ๊ะอะไรนี่นี่
นี่
บ่ได้ไม่เออปลาดูอีก
ปลาโดเลยนี่นะ
บักไง
นี่แม่นครอบคอยนี่
พอตี
ไปเห็ดโตม
สับ
มันจะเก่าได้
สับของข่อยเลย
เอาไปเห็ดโสม
สับก็คอยเลยมาสัตว์เด ปลาโดอีหลีได้นั่น นี่นะ นี่พังงาบพังงาบอยู่แล้วนี่ เสร็จ
ไปเลอะย่างคนเดียวผมไม่ไปตามรางไป ไม่ไปตามรางไปเก็บเด้อ
ได้สมประดูแล้วบาดป่าปีนี้บ่ธรรมดามีฮอดประดู ปลากันยังแสดงว่า อุดมสมบูรณ์เติบ
รวมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์
ว่ามาคอยอยู่นะเป็นตะบัวบาทเดียวนั่นแหละ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเอา
ทั้งนั้นแต่บ่ได้บ่ได้หา
โอ้ยโอ้ยเอาแม่
เออแล้วจะพามา
โอ้ย
พ่อนั่งแล้ว
หมูมันต้องพูดเอาไปเนี่ย
เออให้ยังจับใส่
พวกมันหาบ่นั่ง
พ่อนั่งเศร้าแอวนี่ดิ เป็นมาโคมได้ก็ดี มีหอยมีเพียงปนกันเบิด
โอ้โหปลาลายขนาด เดี๋ยวหาจักหน่อย หาจักหน่อยปลาน้ำลงก่อน
น้ำลงมันมันก็กองอ่อนหยา
เออ น้ำลงก่อน ใส่ ใส่ เอาปลาดูแล้ว
เออน่าเอาเลย
เอาได้ไหมใส่ปลาดู ปลาลายปลาลายมัน นี่เอาเบ็ดมาแกว่ง
จะใช้อ่าแย่งใส่
โอ้โห เบอร์ปลาคอกู นี่นี่ฝีมือ
พ่อนี่
นิ่มนิ่มโอ้ยโอ้โหป่าโอ้โห ภูมิใจขนาดโอ้ย ฝีมือฝีมือ
โลปลายนี่
เลี้ยงปลาบ่เบิด
โลปลาย
ป่าจับจับถ่ายรูปเลยนะ อือหือ นี่นี่นี่
โอ้พ่อโดน
นี่ จับขึ้นได้นะครับขึ้นได้
เปล่าต้อนดิ
ยูทูบ แต่แม่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปปิดไปทางซ้าย เด็ดเด็ดครับเด็ดเด็ดครับ ห้ามปล่อยเลย
เอาไปไง
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
เอาตัวนี้
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
แล้วก็ปล่อยเขา
ปล่อยแล้วได้แล้วก็ปล่อยแล้ว
เอา ตั้งไว้ใช้
โอ้ยผู้ บักกิโล
ป่ะควานในปลานี่ดิ
หืม
กะโหลดิ
อือหือผู้ฝีมือเด้ นี่ ปลาข้อบานนี้โอ้ยมีหอดปลาดูพีดีเนาะได้การวะ เอ้ ปลาข้อเห็นปลาข้อสองตัวไอ้ตอน
โดนใหญ่นะวะ
อืม นี่เดี๋ยวนี่นี่นี่ไอ้ตอนนี้ พ่อท่วงมันพ่อแต่ท่วงมันนี่นี่ นี่นี่ปลาข้อนี่
นี่นั่นกีฬาอีนี่มง
ใจเย็นๆเนาะ บัดแดดออกแล้วใจเย็นขนาดเนาะตอนห่มๆนะพักกันเล่งแท้
เข้ามาแล้วแล้ววะ
เอาไหม <laughs> บ่ได้ครับ
เบิ่งยกมัน
อ๋อเวลาขูบยันไปถึงปลา
นี่นี่นี่
เบิ่งเสียนนี่
ต้อง เบิ่งเซียน ต้นนี่ เบิ่งเซียนต้นนี่นี่นี่บาสบาสเบิ่งเซียนต้นนี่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 เบิ่งเซียนต้นเด้อเบิ่งเซียนต้นเอานี่เด้อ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 
เดี๋ยว
นี่เด้อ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 นี่ต้องดูโอ้โห บ่ได้ <laughs> เฮ้ยแก้ตัว
ได้แต่ขี้เดีย
อ่ะอ่ะ
บ่ได้อยู่เนาะ
อ่ะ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 
ไอเดียวเอาจริงฮะ
ก็บ่ได้อะ นั่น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 
นี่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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปเลยบัด
เอา
ไปเลยบัดไปเลยบัดไปเลยเอาเอาเอา
เอาลูกซ้ำ
ได้แล้วได้แล้ว บ่ได้บ่ให้เลยบ่ให้เลย
วาง วางนี้มัน อยู่ในกระเป๋า
บ่ให้ก็บ่เอา
ไม่เอาน้ำมาเผื่อบ้าง ปิดร้านแน่แน่ตรงนี้
มาแล้วบอกเอาแล้ว
ไปแล้วบ่ได้แล้วบัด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 
โอ๊ยไปไปบ้านเทพ ไปบ้านเทพกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
มีสั่งต้อนเอาแล้ว
ไปใส่แล้ว นี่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 
อืม เฮ้ยปลายังวะ
มันสั่งวะ
โอ้โหกล้าเอาเลยอ่ะ
เฮ้ยปลายังวะเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราสั่งให้
โบแมนโบแมน
ปลาโดขึ้นแล้วบอไม่ร้ายอีกแบบนึง
มันคือปลาหลาดนี่
โอ้
มันคือปลาหลาดนี่ไอ้ต้นไอ้ต้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีเซอร์ไพรส์อีกกว่าปลาโดอีก มีเซอร์ไพรส์กว่าปลาโดอีกแม่ตอนนี้นะ
เป็นปลาช็อกเกอร์เหรอ
คือปลาซ็อกเกอร์เออเออเออ
นี่ก็เรื่องปลาช็อกเกอร์ดิ
ลายลายคือปลาซ็อกเกอร์นี่ ใส่ใส่ใส่
อ่าปลาอีจุน
ฮะ
ปลาอีจุน
แหม ไอตัวไอตัวจนขึ้นผัง
แค่นี้
ปลาอีจุน โอ้ยบ่เอาเอาแต่ปลาอีรวยแล้วนี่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  โอ้ยกูท่วงดังโพด ยากงับออกแล้วไอ้ต้นให้เลยท่วงปลาแล้ว เปลี่ยนเปลี่ยนใส่ใส่ ใส่ใส่
เอาตัวนี้ก่อนแล้วเอาอีตัวนี้ก่อนละอ่าได้แล้ว
ปลาอีจุนครับปลาอีจุนครับนี่ นี่ นี่ได้แล้ว
กวาดกวาด
เดี๋ยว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 ยังปลาคออีกตัวนึงยังปลาคอตัวนึงปลาคอเท่าพุ่นหน่าเป็นอะไรอย่าเก่งอย่าเก่งกับกู นี่
บ่เกินมือนี้แล้ว
นี่นี่
ได้แน่นอน
ป่าบาดบาดคอยเด้อไอมีป่าสะแงงเด้ บาด
สองขีดประกบข้อบาท
นี่นี่นี่ชี้นี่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 ดูดูอยู่นี่ เด้เด้ ไอ้ตัวนาเลยนี่ นี่ ยังเข้าไปยังเข้าไป ยังเข้าไปยังเข้าไปตั้งต้น นี่
จะไหวแล้ว
นี่โอ้ได้อยู่วะ
เอาได้ไหมนั่นน่ะเป็นนี้ไม่ได้เป็นมันโม่อยู่ว่าปลา
อืม นี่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  โอ้
พ่อนี่คืออยู่กับลูก
ใส่ ไปให้ประเทศเอาผู้เดียวก็ สบาย นี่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 
ตัวครับ
โอ้ยไปจนโอ้บ่แม่นเนาะปลาคอเนาะ อืมบ่ทันหมอบัด อืม
เลปลาโด นี่นะคะ ปลาชะโด
เราขึ้นไปเอาเอาเอาขึ้นไปที่อันนี้คือ
โอ้โหปลาโดปลาโด ปลา
ว่าใส่ได้ดอกคุก ได้ดอก
นี่
ได้แล้วเนาะขาดผม
ตัวปลาก้อยครับ
ของปลาเต้นหนังเต้น ที่ต้ม เดี๋ยวมันเกี้ยขึ้นมากับโมแห้ง ก็น่าจะว่าปลาเต้นหนังตัวของพระเอก
ก้อยปลาแซ่บๆ นี่แล้วแล้วผักปลาเรียบร้อยแล้ว นี่ เจ้าของสระครับภูกุลครับ ได้ลายแล้ว
เก็บถุงเลย
เต็มถุงเลยปลาเพียง ปลากระเดิด
ปลาเอ๊ะ
โอ้ย ปลาสะแงงปักสับ
นี่ครับประเทศ
ฮะ
คลองซะมาครับบอลหาย
ฮะ
อันนั้นเป็นอดีตเจ้าของซะ
โอ้นี่เจ้าของสระ
ต้องถ่ายหน้าตาเพื่อนไอ้
นี่มาถ่ายเจ้าของสระซะก่อน
เป็นนักโอนไหนละ
อันนี้เจ้าของสระนะ
เจ้าของสระ ปีปีหน้าบ้านสวนต้องมาแล้วล่ะ
ใช่ใช่
ครับ ปีหน้าต้องมาบ้านสวน
รอเจ้าของ รอเจ้าของเขาโอน
เออปีหน้าต้องต้องต้องบ้านสวนแล้วพี่น้องหลายปันนี้ โอ้ยโห
ต้องมีสระอีกสักหน่วยแล้วใช่ไหม
แมน
ได้ได้
อืมมันยังพอกันมันยังพอกันไอ้น้องฟ้องไปเออ
รอเขาโอนที่ก่อนนะครับ
ไอ้น้องยังพอกันกิน
เราจะต้องได้เยอะอยู่แล้วเพราะว่าเรามานา น้องไม่มาจะได้น้อย
นี่นี่นี่ต้องต้องลั่นลั่นไปก่อนนะวะ
อันนี้นะ
ก่อน
ตายแต่แท้เมียกับโอ๊กบัดนี้มึงเซ็ต
อันนี้มัน มันสั่นมันเซ้นเนี่ยนี่
ฮะมันหยังอันนี้
มันสั่นมันเซ้นอันนี้กินบ่ได้
อ๋อใส่ปอกคอ อือหือพี่
อืมกินอะไร
อืมตำบักหุ่งตำบักหุ่งปิ้งปลาเอ้า
กินน้ำ
นี่ เห็นทางหมดแดงแล้วบัดนี้ อืม ก้อยไข่มดแดงน้ำเนาะ อืม
มาอยากเมื่อละเมื่อเลย
บักนาวดิ
เรียกเปลี่ยนอะไรจะนอกผักนาวบัดนี้
อาจจะไปเบิ่งหนังดอก แต่ว่ามือมือโอน
ใส่เบอร์นี้แหละ เออใส่โลดเนาะใส่เลยใส่เลยใส่เลย
มือเบิ่งหนัง
ในการตำบักหุ่งซีมนี่บัดนี้
จักซีมอยู่หมดแล้วเลยนี่นะ
ใส่ใส่
โทรศัพท์คุยเขาขาย
จ้ากะน้ำปลาแดกลงเลยค่ะไม่ได้เบิ่งเลยที่
ปลาครับ ดีมากเลยจัง
ปลาแดกนัวลงเลย
ผมพอดีเนาะ
พวก พวกไป
นี่
ลูกโดดมันลืมเอาคนนี้
อาจารย์ประดิษฐ์ซื้อมา
นี่เชฟเอกครับ
น้อง
นี่
มามา
<laughs> ซีมแล้วผ่านแล้ว
อร่อยอร่อยเอาลูกโดดเอาไปไหม
ว่าดิบ
ก็หมักแบบนี้แหละ
ไปบุกินพ่อหมอให้
เอาไปแม่ลูกโดด
นี่ลูกโดดนี่ ก้อยปลาซิวตำหุ่งปิ้งปลาโอ้ยจะไม่กินบ่เบิด
ปลาหัวแข็งด้วยค่ะ
กินบ่เบิดปลาหัวแข็ง
เอาพักออกไหม
ปลานี่เว้ายากนี่ปลาบ่พอระพังความปานใดนี่ปลานะ
เย็นวอเตอร์ให้ข่อยนะ
ปลาหัวแข็งนี่
ประเทศ
นี่
วอเตอร์วอเตอร์โอ้นี่นะ
วอเตอร์วอเตอร์
วอเตอร์น้ำ น้ำแข็งเขาคือลายอยู่นะ
อืม
เอกหิวน้ำแข็งมาเนี่ยนะ มาเขาใส่จอกนี่
โอ้เบรตัว
นี่
เพื่อนก็ได้เอานำอันนี้ไป
กินปลาแล้วเขาคือเค็ม
ปลาค้านขึ้นแล้วนะ
ไปแต่ว่ามันจะบ่แห้ง
โอ้ยปิ้งปลาสิ แมงวัน
ปลาหน้าไผ่นี่อัน
เอกเบิ่งปลาแน่เด้อ
เบิ่งซื่อๆเด้อ
ตอนเอาไป
<laughs> นี่ขัวครับอันนี้นี่ต่อไป ขัวยายทิพย์เนี่ยนี่ กินซุกเนาะยายทิพย์เรากินซุก อันนี้นะเดียนเตะแล้วเราปีนปั๊บเลยเลยนี่ เออออกไกลดิ ว้าหมอกับพวดเสร็จเนาะเอาหมอใหญ่มากอ่ะบ่ใส่เดี๋ยววะ มาใส่หมอเน็ตๆอันนี้ ปิ้งปลาเสื่อม ปิ้งปลาเสื่อม
ทั้งปีทั้งจี
ทั้งจีทั้งปิ้งอะไร โอ้ย จนคืนเข่ากูอยากได้นะกูนะ เอือก
แล้วก็ต้องคืนนั่งนั่งอยู่นั่น
ตัวก็เบาเอาเอาเอาเนี่ยเนี่ย
เงินโอน
เงี้ยเด็ ไอ้คุยคุยหนูจะค้ำหนูคุยหนูจะค้ำหนู
ทาง
คุยมึงเนาะ
ทางไปให้
นี่
เขาบอกคุยแล้วดิบนี่จ้านี่จ้า
โอ้ย
ร้อยยี่สิบโหลด
พูนโอ้ย
นะเด้อนะ
แม่
เบาเท้าเลย
น้อง
เคยเดี๋ยวผมถุงมือเพื่อจะไปถอดได้กินเขากู
ขาดอย่างเดียวนี่ขาดไฟ
โคตรอนามัยคัก
ไฟก็ได้คนบ้านนี้
มาบายป่า
อ๋อ เดี๋ยวไปถอดถุงมือ ครับ บรรยากาศ การสูบปลา รอบนี้ปีนี้ได้ปลาหลายอยู่ปีแล้วนี่ปลาหลายปลานี้ แต่พอได้กิน ได้กิน
สาม หนึ่งสองสามสี่สี่
เออ สามแล้วก็หอย พอได้กินปีนี้พอดี เออพอดีปีแล้วนี่บ่ได้ปลานี่ นี่ปลาโคอันนี้ ปลาโค เรียบร้อย